สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้เราอยู่ใน Volkswagen Passat นะครับผม ปี 2002 นี่ Passat เครื่อง ดีเซลนะครับผม Turbo Diesel Injection นี่คือคำเต็มของ TDI นะครับผม ก็รถรุ่นนี้เนี่ย คันนี้เดี๋ยวบอกราคาก่อนเลยครับผม คันนี้ขายเพียงราคา 129,000 บาท ซึ่ง ถูกที่สุดในประเทศแล้ว ถ้าเทียบกับสภาพนะ บางคนบอกว่ามี 80,000 90,000 100,000 ผมบอกว่าถ้าเทียบกับสภาพแล้วท่านลองไปดูสภาพก่อน แล้วจะรู้ว่าทำไมผมบอกว่าถูกที่สุดนะครับ แล้วก็ รถรุ่นนี้ข้อดีข้อเด่นของมันเลยที่ดังมาตั้งแต่อดีตเลยนะผม คือเรื่องประหยัดน้ำมัน ใช้ดีเซล B7 ธรรมดานะ ไม่ต้องไปเติมพรีเมียมนะครับผม ใช้ B7 ธรรมดาเนี่ยลิตรละ 30 บาทเนี่ยไปได้ทั่วประเทศนะครับผม ออกห้างตอนนั้น 2 ล้านกว่านะครับผมสำหรับรถคันนี้ แล้วรถคันนี้เนี่ยเครื่องดีเซลไม่มีอะไรแล้วมันก็ maintenance ถูกด้วย ยังเปลี่ยนน้ำมันเครื่องที่ผมบอกไปแล้ว ใช้น้ำมันเครื่องดีเซลเนี่ย คุณก็ใช้ของดีๆหน่อย สังเคราะห์แท้ 100% ใช่ไหม ไม่กี่บาท แต่มันใช้แค่ 3.5 ลิตร อันนี้ในสมุดเขาบอกเลยนะว่า 3.5 ลิตร อย่าไปเชื่อช่างนะครับ ช่างเดี๋ยวช่างแม่งบอกน้อยไปอะไรเงี้ย อย่าไปเชื่อมันครับ <laughs> เชื่อผู้ผลิตครับ เชื่อผม นะครับ 3.5 ลิตร นะครับ ก็ ซื้อมาขวดหนึ่งนี่เติมได้2ครั้ง เปลี่ยนถ่ายได้2ครั้งเลยนะ คันนี้มาเนี่ยสภาพตอนนี้ บอกตรงว่า เอากุญแจเข้าไปบิดขึ้นไปนะบิดสตาร์ทไปไหนก็ไปเลยครับผม เอาเงินเติมน้ำมันก็พอ เพราะว่าหนึ่งคันนี้เครื่องดี เกียร์ดี ช่วงล่างนิ่ม ช่วงล่างแน่นด้วยครับผม ภายในสวยภายนอกก็สวยมาก แอร์หนาว เอกสารครบมีพร้อมโอนหมดทุกอย่างนะครับผม ที่จริงอ่ะ รถรุ่นนี้ราคามันจะสูงกว่านี้แหละ แต่ว่าอย่างที่ผมบอกว่าช่องมันถูกปิดกั้นนะผมก็ ใครสนใจอยากแบบว่าใครเห็นรถคันนี้แล้วเนี่ย อยากให้ แนะนำใครก็ได้ครับผม รู้จักหรืออยากให้ใช้รถดีก็ ซื้อรถคันนี้ครับผมรับประกัน ก็มา ต่อที่รายละเอียดของรถคันนี้นะครับผม รถคันนี้มันเป็นเครื่อง ดีเซลแค่ 1,900 มันก็จะโดดเด่นเรื่องความประหยัด แล้วก็รูปทรงมันก็ยังดูทันสมัยอยู่ครับผม แล้วมันได้ยี่ห้อเป็นรถยุโรป โฟล์กเนี่ย ดูดิ ทรงมันยังสวยงามอยู่เลยนะครับผม อันนี้เป็นเขาเรียกว่า B5.5 นะครับผม ก็ อยากให้ดูว่าพวกแบบว่าเส้นสายอะไรต่างๆเนี่ย ฝั่งนี้เห็นปะฝั่งนี้กับฝั่งนู้นเท่ากันเลย รถคันนี้ไม่มีชนหนัก ทะเบียนนครสวรรค์เดิมตั้งแต่ป้ายแดงยันวันนี้เลยนะครับผม ก็คือเดิมหมดทุกอย่าง ยางบิดโตนปีเก่าก็จริงแต่ดอกหนามากนะครับ อุปกรณ์ต่างๆอยู่ครบเช่น ล้ออะไหล่แม่แรงนะครับผมแต่อุปกรณ์ตั้งด่านนี้ไม่มีแล้วแต่มันขายกันในกลุ่ม 400-500 ครับผมไปซื้อใส่ได้แต่ส่วนมากก็ไม่ค่อยได้ใช้กันนะครับ ก็คันนี้ภายนอกก็ไม่มีบุบไม่มีชนสวยงาม ภายในก็สวยงามมากนะครับผมเนี่ยพลาสติกไม่มีแตกเนี่ย มันจะชอบเน่าครับผมรถรุ่นนี้ ภายในคันนี้สวยงาม ก็มีแต่เก๊ะที่ใช้ไม่ได้นะผมเก๊ะมันพัง เปิดมามันจะหลุดเพราะฉะนั้นมันเป็นปัญหาของรถรุ่นนี้อยู่แล้วอย่างที่บอกทุกคลิปครับ ตรงประตูเปิดใช้งานได้หมดประตูรุ่นนี้ข้อดีของเขาคือจะเปิดได้กว้างนะผมเนี่ย ดูดิประตูเนี่ยเปิดได้กว้างมากแล้วก็ ขึ้นลงสบายนะครับผมนี่ปิดก็ง่ายๆล้อเดิมหมดทุกอย่างนะผมไม่มีชนหนักคันนี้ ก็ ถ้าเกิดว่า อยากได้รถที่มันขับดีนะผมรับประกันว่าขับดี ผมตั้ง Cruise Control เนี่ย มาจากต่างจังหวัดเนี่ยนั่งขับมาแบบนิ่มๆนะ ไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับมันเลย คือแบบว่าประหยัดมากอะน้ำมันยุบไปนิดเดียวอะวิ่งมา200กว่าโลน้ำมันยุบไปแค่ขีดนิดๆอะ แต่ว่า ทางไกลนะมันจะเห็นผลเรื่องความประหยัดก็เหมือนกันครับรถติดแก๊ส วิ่งรถติดมันก็กินเหมือนกันถ้าวิ่งทางไกลมันก็จะเห็นผลนะครับผมแต่คันนี้ ดีเซลครับอัดให้เต็มถังเติม B7 ธรรมดาได้เลยไม่ต้องไปใช้พรีเมียมอะไรเหมือน รถใหม่ๆดีเซลใหม่ๆนะครับผม แล้วก็คันนี้เลขไมล์เนี่ย 215,000 บาทถ้าเทียบกับปีรถแล้วเนี่ยถือว่าวิ่งไม่ถึงปีนึงไม่ถึง10,000 โลไปดูเบนซ์ CLS ได้ทุกท่าน รถปี 2012 วิ่งกัน 200,000 กว่า แล้วถามว่าทำไมวิ่งเยอะเพราะว่ารถดีเซลมันประหยัดครับมันเลยไปไหนมาไหนแบบไม่ต้องคิดมาก คันที่แล้วที่ผมขายไป 170,000 นะรุ่นนี้วิ่งไป 300,000 กว่า 350,000 ด้วยมั้งจำไม่ได้ 300,000 เท่าไหร่แต่คันนี้ 201,000 วิ่งน้อยมาก แล้วดูแลเข้าศูนย์ตลอดนะคันนี้ซื้อไปเนี่ยใช้งานได้ทันทีก็ใครสนใจรถคันนี้นะครับผม โทรมาเบอร์ให้ลงไว้ได้ดูครับเดี๋ยวผมจะปิดกระจกให้ดูว่าใช้งานได้หมด นี่ เห็นป่ะกระจกขึ้นแล้ว อ่ะขึ้นครบทั้ง4บานแล้วนะครับผมนี่ แสงมันแรงมันก็เลยไม่ค่อยโฟกัสอ่ะกระจกขึ้นครบทั้ง4บานแล้วนะครับ ใช้งานได้หมดทุกอย่างนะผมช่วงล่างไม่มีดัง มีแค่ตอนเลี้ยวแล้วเหยียบคันเร่งเนี่ยเพลาขับดังดังนิดเดียว คือมันตามอายุมันนะผมให้มันดังแบบปัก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 ค่อยเปลี่ยนนะผมเพลาขับข้างละ1,000 กว่าบาท ซึ่งบางครั้งก็ไม่ดังก็อย่างที่บอกว่ามันเพิ่งเริ่มนะครับผมก็ ถามว่าอย่างบางท่านโทรมาถามผมว่าเฮ้ย รถคันนี้เราซื้อแล้วเราต้องเอาไปเก็บอีกเท่าไหร่ผมกล้าพูดเลยคันนี้3 ปีแรกไม่ต้องทำอะไรเลย ใช้ได้เลยใช้อย่างเดียวถ่ายน้ำมันเครื่อง <laughs> น้ำมันเกียร์แล้วไม่ใช่ไถอย่างเดียวจริงๆอ่ะนี่ครับเปิดล็อก ใช้งานได้หมดนะครับผมอ่ะใครสนใจมาดูรถได้ครับผมขอบคุณมากที่ติดตามรับชมเดี๋ยวลงเบอร์ไว้ให้ครับ 129,000 บาทสวัสดีครับ